เดียโบโรส เดียโบโรสก็คือแบบตีจนได้ชุดแล้วนะ มันก็ไม่น่าจะยากแล้วแหละ อ้าวมันไม่ได้อยู่นี้เหรอ อ้าวว่าไงมาฮะ กิ้งงไม่ได้อะ เดียโบโรส โอ้โห เออก็แรกอย่างนี้แต่มันก็ไม่เป็นไรมัน ถ้าเราไม่โดนชนก็น่าจะไม่มีปัญหา ละมั้ง นี่ท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้วอย่านะ โอเคแมว อันนี้สตันใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โดนขา เอ้ยอย่านะ เมื่อกี้เกี่ยวไปนี่ คือจอยมาในเนี่ยไม่รู้เป็นไรอ่ะมันกดกิ้งไม่ไปอ่ะ ก็จะกดดีเลย์ไปตั้งวิหนึ่งเมื่อกี้นะเกือบไม่ทัน โอ้ย ไม่น่าเลยไม่น่ากดไอ้นี่เลย ขอบคุณ follow นะคะ คุณ follow จากคุณโอริกิโอริกิโอริกิลิเหรอคะ อ่านถูกไหมคะ ขอบคุณ follow ด้วยนะคะ อ่านผิดขอโทษด้วยนะคะพอดี <laughs> อ่านอิงไม่ค่อย จะว่าไงดีอ่านอิง ไม่ค่อยเก่งค่ะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะพูดคุยกันได้นะ แต่ตอนสู้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อ่านแชทนะคะแล้วก็ ไลฟ์เซนมันค่อนข้าง delay อยู่เหมือนกัน บางทีอาจจะมีอ่านช้าอ่านอะไรไปบ้างเนาะ แต่ก็คุยกันได้นะ เฮ้ยอะไร แล้วทำไมมันแบบ คือหลายทีแล้วตอนที่มันจะออกแบบใช่ไหมไม่ว่าจะไปทิศไหนอ่ะมันจะไหลมาใต้ตัวเราก่อนเสมอให้เราแบบ ให้เรา thermal อ่ะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามมันก็จะแบบ ก็จะ cancel โคตรแย่ ทั้งๆที่คือแบบมันลงไปข้างล่างมันตรงลงไปเลยก็ได้แต่มันเลี้ยวมาหาเราก่อนอะ โคตรแย่อะ ใช่ อันนี้คุณนิมิโอสเลยนะคะ ขอบคุณ follow นะคะ คุณ หนูอ่านไม่ออกอะขอโทษนะคะคุณซา โอลินส์เหรอคะ คุณซาโอลินส์ใช่ไหมอ่านถูกไหมคะ ใช่อ่านว่าอะไรบอกได้นะคะขอบคุณ follow นะ เอ้า อืม เกลียดท่านี้อ่ะ <laughs> สตัน อืม อืม หยุดที่ท่าเนี้ย อุ๊ยเอ้ามันไม่โดน อะไรก็ไม่รู้ เออชัด อ่านถูกแล้วครับอุ้ยจริงเหรอคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณเซลลินส์ใช่ไหมคุณเซลลินส์ อืม คุณเซลลินส์ ซินิกามิใช่ไหม <laughs> เออ เดี๋ยวเรียกว่าคุณชินิได้ไหม น่าจะง่ายดี แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อืม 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 อุ๊ยเดี๋ยวมันไม่โดนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ <laughs> อืม ได้เลยครับแล้วแต่จะเรียกอ๋อโอเคค่ะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะเจ๊ยุยนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่มีเงินก็เลยมาตีเดียโบอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> เงินหมดอะ ทำไมเราเป็น hunter เราต้อง ยาจกขนาดนี้ทำไมเราต้องยาจกทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในเกมด้วยไม่เข้าใจมาก ขอบคุณ follow นะคะคุณซันนี่ซาซา ยินดีต้อนรับนะคะ เอ้า อะไรของเราเนี่ย อืม อืม เอ้า อะไร อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าชนะแหละ อืม อืม <laughs> You still playing? Yeah. <laughs> And I'm playing so late today. I'm playing so late today. <laughs> I think I must go to <laughs> rest now. But just a little bit. <laughs> Yeah. You do too something? Yeah. I think I must, but <laughs> but yeah.
ネルギガンテの 痕跡、
<laughs> But give me
だいぶ調査できましたね。
a little bit.
生態研究所に報告しませんか？
Mm. Two.
おい。
I took time sleep. Yeah.
それよりな。
Think that I end my stream and go to sleep. But not now. Later. <laughs> After 7 p.m. for me, my brain stop working. Oh. <laughs> What are you up to? Thai people are superhuman. <laughs> Sleeping with Superman. <laughs> Thai people is a mutant.
おう。
All Thai people is mutant from the lab. <laughs> อืม Now I'm so sleepy too, but yeah.
さて、作るか。
I must go now. So sleepy. อืม อืมหนูว่าต้องไปแล้วละมั้ง12 ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ได้นอนเลย อืมจริงๆวันนี้วันจันทร์เนาะแต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะไม่เป็นไร <laughs> วันนี้แบบวันนี้พักได้ จะไปเลยดีไหมอะ แต่ตัวต่อไปก็ในกี่กันเต้แล้วอะ เก็บไปตีแล้วกัน ขี้เกียจตีแล้วอะง่วงแล้ว เออ อืมแอบจุ่มดูผมชอบสไตล์ที่คุณเล่น Chat Base นะ ไม่จริงเหรอคะ <laughs> ชอบก็ดีใจเหมือนกันหนูไม่ใช่ main Chat Base นะคะ ที่เล่นนี่ก็คือ <laughs> อันนี้ก็คืองมเอาล้วนๆ อืมแต่ก็ขอบคุณที่ชอบนะคะแต่ว่าหนูว่า ตอนนี้ก็คือกำลังดีแหละ กำลังได้อยู่ดีกว่าแบบดีกว่าช่วงแบบเดือนสองเดือนที่แล้วแย่กว่านี้อีก <laughs> อันนี้ก็ฝึกมาประมาณนึงแต่ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกมอน high rank อ่ะ มันก็ยังแบบ จะว่าไงเดียมันก็ยังแบบ practice practice หน่อยมันยังดูแบบ เพราะมัน MR มันน่าจะเลื้อนกว่านี้หน่อย ตอนนี้มันหายแรงอะมัน stun ง่ายมันจับล็อกง่ายมันก็เลยแบบ เล่น Charge Blade แล้วมันดูง่ายหน่อย ถ้าเป็นมอน MR มันแบบ cap stun มันเยอะอะ บางทีแบบ <laughs> มัน CD ไปเต็มหัวมันยังไม่ตันอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขาเล่นอันนี้ซะหน่อยละกันแต่ตอน MR ก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ไปเล่นในนี่อะ เปลี่ยนสไตล์ไปเล่นไอตัว Savage Axe แล้วมันก็จะไม่ได้ทำแบบนี้แหละมันก็จะค่อยๆตีค่อยๆตอดไปแทน อันนี้ก็จำอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> stun หัวมอนเล่นไปก่อน ไม่ใช่ main แต่ guard point แม่นมาก แต่ว่า frame ดาบ guard point มันง่ายนะคะง่ายกว่า frame counter ดาบยาวอะ เคาน์เตอร์ดาบยาวมันยากกว่าอีกตรงที่แบบมันต้องทำให้ผ่านมอนไปอะแล้วก็แบบ ต้องเลือกทิศทางดีๆไม่พอมันต้องกดให้ตรงด้วยอะ frame counter ดาบยาวมันน้อยมากเลยนะไอตอนที่ EI slash อะ หนูว่าถ้ากด frame counter ดาบยาวได้ guard point มันก็ไม่น่าจะใช่เท่าไหร่เพราะ guard point มันการ์ดค้างไว้ก่อนได้ไงมันไม่ได้แบบต้องกดจังหวะที่มอนตีตลอดอะ กดค้างไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่แค่จังหวะม็อบเท่านั้นที่มัน guard point ได้ไง มันมีจังหวะแบบ side เขาเรียกอะไรดีอะตอนที่ side swing ก็ guard point ได้ตอนที่ม็อบเอาก็ guard point ได้อะไรเงี้ยมันก็แบบ ก็ไม่ได้มีแค่นี้อีกอย่างนึงคือเราไม่จำเป็นต้อง guard point ตลอดอะเราก็แค่การ์ดบางครั้งก็สวนได้แล้วอะไรเงี้ยอย่างไอ้ตัวเมื่อกี้ก็บางท่าก็ไม่ได้ guard point นะ ก็การ์ดเฉยๆแล้วก็สวนกลับไปเพราะว่าจริงๆไม่จำเป็นต้อง guard point ได้หรอกเพราะก็ guard point คือมันก็ คือเหมือนได้ power guard เพิ่มมาอีกหนึ่งขั้น คือแบบถ้าเรามีโล่แดงมันก็จะเพิ่มการ์ดมาหนึ่งขั้นใช่ไหม แล้วก็ถ้าเรา guard point ได้มันก็จะเหมือนได้เพิ่มการ์ดอีกหนึ่งขั้น แต่ก็คือบางทีบางท่าที่มันแบบ guard power ขั้นเดียวมันก็อยู่แล้วบางทีก็แค่กางโล่ไว้ก็พออะไรประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าบางที guard point มันเสีย frame นั่นนะคะ เสีย frame ตอนที่มันแปะไป เสีย frame ไป frame หนึ่งบางที มันสวนกลับไปไม่ทัน ปกติผู้เล่น Charge Blade ใหม่จะไม่ค่อย guard point อะดีประทับใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ค่อยรู้ละมั้งคะ เขาอาจจะเล่นเพราะว่าอุ๊ยวันนี้มันเท่ดีอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบ แล้วก็ เล่นไปอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมาซึมซับ mechanic ทีหลังอะไรเงี้ย ช่วงเล่นแรกๆเขาก็เลยอาจจะแบบแค่ตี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 หนูเห็นบางคนแม่งไม่ได้ใช้น้ำลายด้วยซ้ำอ่ะบางคนแม่งตีตีตีอย่างเดียวอ่ะก็ยังผ่านมาได้ <laughs> หนูว่าแบบ สุดท้ายแล้วก็คือแบบนั่นแหละมันก็คือประสบการณ์อ่ะ แต่หนูก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นอ่ะ จริงๆคือแบบคนอื่นคือแบบไปปีศาจกว่าเราอีก คนอื่นมันคือแบบเหมือนอาศัยอยู่ในมอนฮันแล้วอะ ใช้ชีวิตอยู่ในมอนฮันอะ บางทีก็คือแบบเอาไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ เออ <laughs> ประเภทนั้นก็คือแบบจะเก่งปีศาจเก่งทุกอย่าง เราก็คือแบบเล่นเอาสนุกสนุกเนาะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น มันก็ได้แบบยังเป็นประมาณนี้อยู่อาจจะแบบบางทีบางคนที่แบบเล่นเก่งจริงๆมาดูเขาก็ดูออกแหละว่าเราก็แบบ เราก็ยังเป็น casual style อยู่นะอะไรประมาณเนี้ยยังแบบ ยังไม่ได้แบบ เอา frame ขนาดนั้นบางทีแบบท่าบางท่ายัง เป็นท่าที่แบบทำโดยที่แบบยัง ทำเฉยๆอะ <laughs> ทำไมอยากทำอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้แบบอัด frame ไปขนาดที่ว่าแบบเสีย คือแบบมอนแบบมอนขยิกไปผิดทาง frame เดียวก็คือแบบกด Abaddon เลยยังไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะ ยังเล่นเอาสนุกอยู่ อ่ะไปนอนกัน <laughs> เจอกันค่ะทุกคน ขอตัวไปแล้ว12 ชั่วโมงวันนี้ <laughs> โคตรนาน ไลฟ์มานานมากไปนอนกันเถอะ ใครที่ตื่นอยู่ก็ โชคดีนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี ตอนนี้ขอไปก่อนแล้วเจอกัน บ๊ายบาย ฮะ ฝันดีนะคะฝันดีค่ะ เจอกันนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่แบบดูจนมาถึงตรงนี้ วันนี้มี raid จากหลายคนเลย ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณ raid จากทุกคนเลยจริงๆ ที่ raid มาคุณบอลสุสเกลิตันคุณมาโจลี่คุณ ซีมัมคุณซีมันนี่ใช่คุณมัมมี่ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันคุณมัมมี่เนาะแล้วก็คุณมิดไนท์ ขอบคุณนะคะที่ raid มาในวันนี้เนาะ นี่ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่แลบหน้าแล้วกัน ไม่รู้จะมาไลฟ์อะไรดีเหมือนกันช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรไลฟ์อ่ะขนาดที่ว่าเราต้องเอามอนฮันเวิลด์มาเล่นใหม่เพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คนเล่นเยอะแต่จริงๆช่วงต้นไลฟ์ก็แอบเหงาๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เล่นๆไปไม่รู้เหมือนกันว่าไลฟ์น่าจะเป็นมอนฮันเวิลด์ไหมช่วงนี้คือแบบอยากเล่น Apex อะแต่ว่าแบบไม่รู้สิมันจังหวะมันไม่ได้สักทีนึง ก็ set stream ใหม่ก็อยากจะลองหลายๆเกมอะเนาะ มอนฮันอะไรพวกนี้ แต่ก็นั่นแหละนะดูก่อนละกันช่วงนี้ก็ยังไม่มีแผน stream เลยค่ะว่าแบบ จะ stream อะไรดียังไม่แบบคือตอนนี้ก็คือแบบ stream ไปเรื่อยอะ <laughs> ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็น่าเหลือคิดเลยไม่ออกกับมอนฮัน อะไรประมาณ หรือมันก็อาจจะมาไลเอล <laughs> ไลเอลต่อที่เราบ่นไปว่าแบบไม่เก่งขึ้นสักทีเพราะว่าแบบไม่ได้เล่นบ่อยก็ อาจจะมาลองเล่นบ่อยๆดูบ้างอาจจะดีแล้วมั้ง แต่เอลมันก็เล่นบ่อยๆไม่ดีปะเออมัน จะมีช่วงหนึ่งที่แบบหนูไลเอลบ่อยๆอะ ช่วงนั้นก็คือแบบรู้สึกแบบ มันก็เหนื่อยๆอะเนาะเหมือนแบบพลังงานมันน้อยๆอะไรประมาณนั้น งั้นมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกัน แต่ปะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย raid ไหม ตอนเช้ามีใครไลฟ์อยู่บ้างไหมอะ เสียดายอะคนดูตั้งเยอะถ้าไม่ raid ไปก็เสียดายแย่ Monster Hunter ตอนนี้ <laughs> มีใคร เล่นอยู่บ้าง ช่วงนี้เขาก็ไม่ได้อะไรเนาะวันนั้นเขาก็ตีกันฟาตาฟาตาไม่ฟาตาก็เริ่มใหม่อ่ะ มีอยู่สองแบบในการไลฟ์ช่วงนี้ <laughs> แล้วเรามาเป็นแบบหลังแปลกไหม เออ เฮ้ยคนนี้เขาเคย raid มารอบนึง เรา raid ไปให้เขามั่งดีกว่า <laughs> เขาจะตกใจไหมเนี่ยคนอยู่เต็มเลย อะ raid กันบ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันไปแล้วขออนุญาต ไปนอนแล้วบ๊ายบาย หน้า ending ยังไม่ได้จัดนะมั้งเนี่ยไม่เป็นไรไม่ได้จัดเอ้ยจัดแล้วปะ โอเคจัดแล้ว ปะ ขออนุญาต raid นะคะใครจะไปด้วยก็ ไปทักทายทางนู้นได้นะคะทางนี้ขอตัวไป นอนก่อนแล้วบ๊ายบาย เจอกัน